กองพันทหารช่างที่สาม กองพลทหารราบที่สาม เปิดให้ญาติและครอบครัวเข้าเยี่ยมทหารใหม่รุ่นปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่ หนึ่ง ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น คลายความคิดถึง โดยมีพันโทภูริทัศน์แก้วสว่าง ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สาม กองพลทหารราบที่สาม ให้การต้อนรับ และพบปะพูดคุยกับญาติทหารใหม่ ในเรื่องการดูแลน้องทหารใหม่ตลอดระยะเวลาการฝึก รวมถึงสวัสดิการต่างๆ ให้ญาติทหารใหม่ได้รับทราบ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับญาติน้องๆทหารใหม่ ว่ากองทัพบกจะดูแลน้องๆทหารใหม่ เปรียบเสมือนน้องคนเล็กของกองทัพบก เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวกองทัพบก พร้อมทั้งจัดรถครัวสนามของหน่วยมาประกอบเลี้ยงให้กับญาติทหารใหม่ และทหารใหม่ได้รับประทาน ทั้งนี้เพื่อให้ญาติน้องๆทหารใหม่ได้คลายความกังวล คลายความคิดถึง เมื่อได้มาเห็นถึงความเป็นอยู่ กับความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและจิตใจ อีกทั้งเพื่อให้น้องทหารใหม่ได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น ในการฝึกในสัปดาห์ต่อไป สถานที่หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารที่สาม กองพลทหารราบที่สาม ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา